มีเกณฑ์ในเรื่องของการถูกแย่งรักแล้วก็มีดาวเกี่ยวกับเรื่องของความรักคือดาวพระศุกร์ก็เข้ามาจะต้องระมัดระวังเรื่องของความรักนะครับเพราะว่ามันตกอยู่ในภพมรณะนั่นเองคนโสดนี่ก็เรียกว่าถ้าไปรักใครชอบใครในช่วงนี้เนี่ยในสามราศีนี้ก็สามราศีอกหักรักคุดและมีเกณฑ์ที่จะถูกแย่งรักถูกมือที่สามเข้ามาในชีวิตจะต้องระมัดระวังเป็นราศีใดบ้าง ราศีที่ควรระวังเนาะราศีที่ควรระวังในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความรักซะมากกว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการถูกแย่งรักการถูกมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันก็จะมีอยู่สามราศีด้วยกันเนื่องจากดาวราหูนะครับทำมุมแล้วก็มีดาวเกี่ยวกับเรื่องของความรักคือดาวพระศุกร์ก็เข้ามาทำมุมกับดาวดาวราหูด้วยเช่นกันก็มีเกณฑ์ในเรื่องของมือที่สามนะครับอกหักรักคุดหรือความรักยังไม่ค่อยรู้สึกว่าจะสดใสเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับก็จะมีคนลัคนาสถิตที่ราศีกัน นะครับราศีกันก็เป็นช่วงที่จะต้องระมัดระวังเรื่องของความรักนะครับเพราะว่ามันตกอยู่ในภพมรณะนั่นเองก็จะต้องมีการพัดภาคจากกันนะครับใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยอาจจะพัดภาคจากคู่ครองไปได้ด้วยเช่นกันหรือแม้กระทั่งเกิดความรู้สึกว่าความรักมันยังไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่หรืออาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของมือที่สามเข้ามาด้วยเช่นกันเนาะในลักษณะนี้ราศีต่อไปก็เป็นราศีมีนราศีมีนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังแม้ว่าจะมีการเงินที่ดีนะครับในเดือนที่แล้วของเดือนพฤษภาคมก็ตามแต่ว่าในเรื่องของความรักแล้วเนี่ยจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากนะครับก็เรียกว่าอาจจะถูกหลอกถูกโกงในเรื่องของความรักอาจจะมีคนมาแย่งคู่รักของคุณนะครับแย่งแฟนคุณหรืออาจจะมีมือที่สามเข้ามาทำให้ความรักของคุณที่มีอยู่เนี่ยอาจจะมีปัญหาขึ้นมาได้ประการที่สามก็คือคนราศีเมษเนี่ยเนื่องจากดาวศุกร์มันเพิ่งโคจรเข้ามาเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดเรื่องของความรักที่อาจจะทำให้รู้สึกไม่ค่อยสดชื่นนะครับรู้สึกว่ามันมันร้อนๆอยากทำอย่างอื่นมากกว่าที่จะทำในเรื่องของความรักซะมากกว่าสำหรับคนราศีเมษนั่นเองคนโสดนี่ก็เรียกว่าถ้าไปรักใครชอบใครในช่วงนี้เนี่ยในสามราศีนี้ก็ยังจะไม่มีเกณฑ์ดีๆเข้ามาเลยรักใครชอบใครก็เขาก็ไม่สนใจนะก็จะมีเกณฑ์ที่ความรักเหี่ยวเฉานะไม่เป็นโลกสีชมพูในลักษณะนี้ ประมาณนี้นะสามราศีที่ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับ พบกับคลิปดีๆอย่างนี้นะครับในทุกๆครั้งกับ มูstudio by โหรเอกกูรูโหรนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วคุณจะได้รับชมคลิปดีๆอย่างนี้อีกไม่หยุดเลยนะครับ พบกับผมใหม่ครับในมูstudio by โหรเอกกูรูโหรครับ